โดยกำว่า ออกปากเป็นลมเป็นปุ่มแก้ยาก ลืมทำกรรมเด้อ ออกปากเป็นลมเป็นปุ่มแก้ยาก กรรมกรรมนี้หมายความว่าเจือใดเอ เป็นกรรมบักเก่ากรรมโบราณว่า กรรมอู้คนเนี่ยเป็นลมออกไปแล้วบหันตัวบหันติ้นบหันเป็นรูปธรรมถ้ามันไปเป็นปม แล้วมันแก้ยากจะต้องฟ้องต้องร้องกัน ต้องคืนหลวงคืนศาลคืนบ้านแก่บ้านแคว่นเพราะกำปาบปากเนี่ยเป็นลมแต่ถ้าว่าไอ้ยังพิษหูคนใส่ร้ายป้ายสีคนเล่าหน้าจากขวัญคนกำบดีแล้วเอาว่าลงไป ต้องไปแก้ไปไขกันทั้งทั้งที่มันเป็นลมเป็น ของที่บหันตัวบ่เป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นนักปราชญ์บัณฑิตเปิ้นบอกว่าเวลาจะทำเวลาจะพูดเวลาจะคิดต้องมีสติควบคุม เมื่อพูดออกไปแล้วมันเดือดร้อนที่ คำกรอนเปิ้นว่าคิดเสียก่อนแล้วค่อยถาม ตรองเนื้อความก่อนตอบตรวจตาให้รอบคอบก่อนทำ เมื่อ สองเดือนที่แล้วมีการประชุมกัน เรื่องกรรม บะเก่ากรรมโบราณเช่นว่าป้อจายป้อจ้าป้อท่ากินกับเมียป้อตาเพียอุภิป้อทะลิเอวกาดป้อน้ำหยาดค้นก้นป้อน้ำต้นปากกุดป้อสุดขี้เหือดป้อเดือดเหมือนผีป้อหนีแสนเตื้ออันนี้เป็นเรื่องของป้อจายถ้าเป็นแม่ยิงก็ว่าแม่ยิงแม่ยังแม่กลางไก่หัวแม่หัวไก่คมแม่จมภาวนา แล้วบางคนบ่เข้าใจในกรรมนี้ไปหลั่นออกปากว่าแม่ยิงแม่ยางแม่ยิงนี่คือผู้แม่ยิงแต่แม่ยางนี่เหมือนกับยางเหมือนกับกะเลียงเหมือนปะกะยออ่าพออธิบายออกไปแล้วปรากฏว่าเกิดเป็นปุ่มขึ้นมานั่นก็คือมีปะกะยอกะเลียงอยู่ตัวบ่พอใจ ว่าไปว่าเฮือเปิ้นเป็นยางเป็นคนฮะคนโอยคนบ่สะอาดคนสกปรกก็เลยเกิดเถียงกันขึ้นเกือบจะซัดหมักกุยกันละอันนี้เป็นต้นอู้ง่ายอู้ไปแล้วง่าย จะว่าอย่างฮือคนฮือพิจารณาเหียก่อนถ้ากรรมกรรมนี้ไปถึงหูตัวเองตัวเองจะชอบก็ ตัวเองจะพอใจก็ฮือพิจารณาเหียก่อนแล้วก้อยอู้ก้อยจานังลงไปบางทีมันไปกระทบกระเทือนคนอื่นแล้วคนอื่นจะบ่พอใจมิตรแก้วสหายคำกันดีๆแต่ไปได้ยินกรรมที่บดีคล้ายๆก็ว่าดูแควนกันประมาทกันที่โบราณเปิ้นว่าคิงเป็นคนคนเดียวกาคล้ายๆว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคนเดียวเปิ้นบ่ใจคนสักคนเป็นไอ้ยังผีเบาไปเหียบ่ฮู้หมู่นี้เป็นต้น จึงขอฝากกรรมนี้ไว้ให้แก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณา อันใดควรว่าอันใดบ่ควรว่า บางทีเมื่อเป็นละอ่อนเฮาเคยอู้กันเล่นกัน พอใหญ่หน้ากาบานแล้วมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งขึ้นมาเฮาควรจะฮ้องตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามตำแหน่งของเปิ้นเช่นเปิ้นได้ไปเป็นแก่บ้านไปเป็นกำนันไปเป็นครู ไปเป็นที่ตำแหน่งสูงสูงเพราะเปิ้นได้เฮียนก่อนเฮาฮ้องเปิ้นจะใด บัดเดี๋ยวนี้เฮาต้องฮ้องตามตำแหน่งเปิ้นฟังแล้วมันเข้าหูแล้วมันม่วนใจ มันบ่เป็นปมถ้าเฮาไปฮ้องอย่างเก่าเช่นว่าเมื่อน้อยๆเฮาเล่นกันอยู่กับกันฮ้องไอ้แก้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ยังไอ้แก้วอย่างเก่าอยู่อันเนี้ยมันเป็นปมแล้วก็เคยถูกเคยลงกันมา เลยบอกให้ถูกกันไปเหียแล้วเพราะเหตุว่าเฮาบ่ได้พินิจพิจารณาว่าคนบางคนเปิ้นก็บ่ถือบางคนเปิ้นถือบางทีเปิ้นได้เป็นครูบาอาจารย์ก็ฮ้องเปิ้นอย่างเก่าอีแก้วอย่างเก่าเพราะมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายร้อยเป็นนายจ่าเป็นนายดาบเป็นนายพันแล้วควรจะฮ้องตามตำแหน่งนั้นพิจารณาเหียก่อนว่าอันใดไปจะไปถือตัวว่าเฮาเรียกเคยเป็นเพื่อนเป็นฝูงมาก่อนแต่คนอื่นมันฟังแล้วมันบอกรู้ว่าเฮาเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมา ต่อหน้าทารกำนันต่อหน้าคนหลายควรจะยกย่องกันเฮ้อเป็นจะเป็นนะเป็นอย่างเป็นอย่างเช่นเคยอยู่วัดเคยส่งเข้าเฮือตุกินเยอะแล้วก็ไปปะที่อื่นก็ไปห้องอย่างเก่านั้นตุแก้วตุแก้วอย่างเก่าเพราะเปิ้นได้เป็นปลัดแล้วเป็นสมุแล้วเป็นใบฎีกาแล้วเป็นพระครูแล้วก็ควรจะห้องเปิ้นตามยศถาบรรดาศักดิ์ในต่อหน้าธารกำนันในส่วนตัวนั้นจะว่าอย่างก็ว่าได้เพราะมีสองคนได้ยินกับกันหมู่นี้เป็นต้นจึงก่อฝากกรรมนี้ไว้เพื่อแก่วงศาคณาญาติท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะกำปากเนี่ยมันเป็นลมถ้ามันเป็นปมมันแก้ยากมันจะบ่ถูกประโลงกันวันนี้ ตุลงจะได้นำเอากำว่าธรรมะของผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาเช่นเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นอบต.เป็นปลัดเป็นนายกอบต.เป็นอะไรอย่างขึ้นไปตลอดถึงครูบาอาจารย์เป็นประธานสภาเป็นรองประธานบ่ใจนับได้นับเป็นจะต้องมีคุณธรรมประกอบอ่าให้ ได้ตำแหน่งความเป็นอยู่ของเฮาให้มันดีขึ้นควรจะประกอบด้วยคุณสมบัติคุณสมบัติก็คือคุณธรรมนั่นเองเพื่อ บารมีของเฮาจะได้เพิ่มพูนขึ้นเช่น เป็นผู้ใหญ่บ้านจะต้องประกอบด้วยธรรมเรียกว่าสังคหะวัตถุสี่คือการสงเคราะห์ด้วยสิ่งของสี่อย่างยินดีกับตุลุงที่ได้นำเอาธรรมะข้อนี้มาเสนอเพื่อจะให้พ่อหลวงกำนันทั้งหลายได้รับเอากรรมนี้ไปปฏิบัติเปิ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเมื่ออายุสองห้าปีแล้วมาประเดียวได้สิบกว่าปีเป็นอันว่าเป็นพ่อหลวงได้สามสมัยติดติดกันเพราะเปิ้นปฏิบัติตามคุณสมบัติของความเป็นพ่อหลวงของความเป็นแก่บ้านสิ่งที่พ่อหลวงกำนันครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายควรจะนำไปคิดไปใจหนึ่งเงินสองแม่ยิงอันนี้ควรอย่าไปล่วงละเมิดเงินอันใดที่เป็นของเฮาเปิ้นเฮือเงินเดือนพอใจในอันนั้นยินดีในอันนั้นอันใดที่มันเศษอันใดที่มันเหลือมีส่วนได้เปิ้นเอาฮื้อก็ยินดีเอาอันใดที่มันบดีเอา เปิ้นว่ามันเป็นของแสลง กินเข้าไปแล้วคนต้องคนไส้เจ็บต้องเจ็บไส้ อันนั้นบ่ควรดีกินบ่ควรดีเอาแม่ยิงตี้บ่ใจเมียเฮาบ่ใจลูกของเฮา บ่ใจผัวของเฮาบ่ใจไอ้อย่างของเฮาจะไปล่วงละเมิดมันจะตัดทอนความเป็นผู้ใหญ่บ้านความเป็นกำนันลงไป หมู่นี้เป็นต้นเปิ้นเสนอมาเมื่อตะวานี้ตุลงนำมาเสนอกำว่าทาน คือผู้ที่เป็นผู้นำคน ครูบาอาจารย์ก็ดีไผ่ก็ดีจะต้องมีการส่งเคราะห์อินดูส่งสารมีครูหลายคนหันนักเรียนตุกตุกยากยากผ้าผืนเดียวกระโปรงผืนเดียวกางเกงผืนเดียวเอามาโหงเฮียน สังเกตพอแล้วอินดูสงสารไปเซาะมาฮื้อคนทุกข์คนยากอันนี้ฮิเรียกว่าทำหน้าที่ของครูบาอาจารย์พระสงฆ์พระเจ้าที่เป็นหัวหน้าคน เช่นเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลก็จำเป็นจะต้องมีการฮื้อตานเช่นว่า วัดใดวาใดหรือว่าเปิ้นกำลังทำอันใดที่มันเป็นสาระประโยชน์เอา ละอ่อนมาเข้าค่ายเอาพระเอาเณรมาเข้าค่ายอบรมศีลธรรมจำเป็นจะต้องหาทุนมาใช้จ่าย พอจะหาได้ ในฐานะที่ตัวเป็นเจ้าคณะตำบล ก็หาทุนมาช่วย อันนี้ฮ้องว่าทานเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคนนิยมชมชอบเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นมาใจสถานที่ของตัวเองดูแลใจใส่พ่อกอย หาเงินหาทอง หาอาหารการกินหาน้ำส้มน้ำหวานมาช่วยอันนี้ก็ฮ้องว่าทานเอ่อ หรือว่า เวลาใดไปให้โอวาทเปิ้นนิมนต์ไปเปิ้นเจิญไป แล้วเปิ้นเอาสตางค์ใส่ซอง หาเอา ฮือโอวาทเทศเสร็จแล้ว เปิ้นเอาสตางค์ใส่ซอง มาถวาย เป็นก้าน้ำมันก้ารถเฮาควรทำใจให้เป็นผู้ใหญ่ นั่นก็คือเอาซองเอาปัจจัย มอบคืนให้เปิ้นเหีย เพื่อจะได้เอาใจจ่ายต่อไป อันนี้บารมีของความเป็น ผู้ใหญ่จะได้เพิ่มเติมขึ้น อ่า บ่หันแก่ได้เกินไป ข้อนี้ได้นำมาเสนอเมื่อตะวาแล้ว เป็นที่จับใจเพราะว่า พ่อหลวงห่างดงได้โทรมา ข้อที่สอง ปิยวาจา แปลว่าถ้อยกำอันอ่อนหวาน ก็ถ้อยกำอันเป็นที่ม่วนใจเป็นที่น่าฮัก กล่าวกำบะสะทกสะเทือนเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอันใดก็ตาม คนอื่นฝากฝีฝากไข้กับตัว เป็นพ่อหลวงกำนันเจ้าบ้านฝากฝีฝากไข้กับตัว เป็นครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษา ฝากความรู้ไว้กับตัว หัวหน้าคนบอกว่าจะเป็นหัวหน้าคนงาน พยายามใช้กำปาก เรียกว่าปิยวาจาเจรจาอันอ่อนหวานเจรจาไพเราะเจรจาให้เป็นที่น่าฮัก บ่อู้ข่มบ่อู้ขู่คนอื่น ยิ่งเป็นแม่ก้าพ่อขายแถม ยิ่งจำเป็นเป็นอย่างมาก ที่จะต้องใจกรรมกรรมนี้ เรื่องราวเหล่านี้ บ่จำเป็นจะต้องสอนกันว่าคือว่าเจใด บ่ต้องสอนกันแล้ว หูเอาคนเดียว เนี่ยเจือใด จะฮือมีลูกค้านักๆเนี่ยเจือใด จะฮือเจ้าบ้านเฮา เคารพนับถืออ่าเนี่ยเจือใดจะฮือ คนไข้ของเฮา ได้มีความอุ่นใจในตัวเฮา เนี่ยจะใด จะฮือนักเรียน มีความอุ่นใจในครูบาอาจารย์ พยายามหลีกเลี่ยงกรรมที่ขู่กัน กรรมที่ โบราณเปิ้นว่าสั้นเต้าบ่กอก ยาวเต้าบ่กอกอู้กับไผก็อู้แบบนั้นตลอดเวลา อันนี้ขอฝากไว้กับผู้ที่ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบคน รับผิดรับชอบตัวเองถ้าว่าเขา เจ็บไข้ได้ป่วยก็รับผิดตัวเอง ถ้าเขาหายจากการป่วยก็ได้รับความชอบตัวเองแก่บ้านกำนัน ลองรับผิดชอบเจ้าบ้าน หน้าที่ของไปของมัน เจ้าอาวาสพระผู้ใหญ่ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ ต้องรับผิดรับชอบ กับพระสังฆาธิการหัวหน้าคน หัวหน้าเป็นหัวหน้าคนต้องรับผิดชอบเพราะมีหน้าที่ เป็นหมอเป็นพยาบาล ต้องใจกำอู้กำจ๋า พยายามหลีกเลี่ยง กำที่มันจะผิดหัวกัน โบราณเปิ้นว่า อู้เฮอเปิ้นฮักยากนักจักหวัง อู้เฮอเปิ้นจัง กำเดียวก็ได้ คือกรรมอันใดที่นำเสนอไป เป็นกรรมที่มันถูกต้องก็นำเสนอไป อันที่บ่ถูกต้องพยายามหลีกเลี่ยง บ่ต้องนำไปเสนอ ที่ตุลุงว่าเมื่อตะกี้ คนที่เป็นยางเป็นที่กะเลียง ที่เป็น ปะกยอฟังแล้วบ่พอใจ เกิดเถียงกันขึ้น เพราะกำปากเป็นลมเป็นปุ่มแก้ยากตรงกับกำกำนี้ที่ว่าปิยวาจา หมอบางคนอู้ม่วน อู้ม่วนจ่าหวาน บางคนก็เอ็กปัดเอ็กปัด นอกจะเป็นพยาธิแล้ว ยังซ้ำเติมด้วยกำอู้กำจ่าเข้าหูด้วยแถม เป็นพยาธิก็เลยซ้ำเติมกัน เหมือนกับแม่ออกที่โทรศัพท์มาหาตุลุงวันก่อน แม่เปิ้นตายตึงคน ก็หูอยู่ว่าคนสูญเสียชีวิต จากกันไปซึ่งอยู่ด้วยกันเป็นสาวสามสิบสี่สิบห้าสิบปี เมื่อมาพากจากกันไปแล้วก็ย่อมจะเศร้าส้อย โศกทุกหา ยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมีย ยิ่งเอากันใหญ่เพราะเหตุว่า จากกันไปก็โศกก็เศร้า เปิ้นไปถามเมื่อทำหมอที่ไหนบุหู หมอเมื่อก็มาตายว่า แม่บ่ได้เกิดเตื้อ ไปอยู่ที่เกามนูนพุ่นเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำกัน บ่มีปิยวาจา บ่มีกำอู้ที่จะไปแก้ไขปรับปรุง คือเปิ้นได้ไปเกิดไปงอกไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ว่ามาแล้วขาดความเคารพนับถือกันไปเหียแล้ว บ่ใคร่กินเส้นกันไปเหียแล้ว บอกว่าเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เลย แม้แต่คนธรรมดาเฮานี้ก็เช่นเดียวกัน พยายาม มีปิยวาจา อู้จากัน คือมันโล่งส่งกันปอ เตื้อเปิ้นเป็นนายร้อยนายพันแล้วไปห้องจื้อเปิ้นอย่างเก่า ไอ้นั้นไอ้นี้ใส่เปิ้น ในที่ธารกำนัน อันนี้เพื่อฮือเฮาตั้งหลายที่มีหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบคน พยายามใจกำปากห้องกันว่าปิยวาจา เจรจาอันอ่อนหวานกำเข้าหูบดีถูออกปาก มีหู กาว่าบ่มีบ่หู เอาก็ไปถูออกปาก ไปเล่าเปิ้นแถมต่อ ทั้งทั้งที่เปิ้นเจ็บอยู่หันแล้วไปตอกย้ำเปิ้นแถมหมู่นี้เป็นต้นมี หนังสือพิมพ์ลงหมอหนึ่งเป็นขี้ยาหมอหนึ่งเป็นขี้เหล้าหมอขี้เหล้านั้นอายุแก่กว่าหมอขี้ยาต่างคนต้องหู้กันวันหนึ่งมาปะใส่กันหมอขี้เหล้า เอิ้นใส่หมอขี้ยาว่าไอ้ขี้ยาขิงไปที่ไหนมาบะ หมอที่เป็นขี้ยามันเป็นขี้ยาอยู่แล้วมันได้ยินมันก็บอกว่า ไอ้ขี้เหล้าขิงไปที่ไหนมาบะ หมอที่เป็นขี้เหล้าแก่กว่าหมอขี้ยาบ่พอใจเพราะว่า หมอขี้ยามาห้องว่าไอ้ขี้ยาคิงไปไหนมาก็เลย ก็เลยเกิดคอมเมนต์กันขึ้นเอาไปเอามาตีกันเนี่ยก่อนงอมใส่กันตีเนี่ยก่อนเอาเข้าเอาเข้าหมอขี้เหล้านั้นมันแก่กว่าบ่ใครแพ้ก็เลยใช้อาวุธกำมีดแทงหมอขี้ยาหมอขี้ยาตายหมอขี้เหล้าไปอยู่ในคอกบ่เกิดผลประโยชน์อะไรมาสักอย่างเพราะเฮาบ่จ้างใจกำอู้กำจาปิยวาจานี่มันตรงกับที่ว่ากำปากเป็นลมเป็นปุ่มแก้ยากวันนี้ได้นำเอาเรื่องเบาๆเนี่ยมาฝากพี่น้องลูกเต้าหลานเลนให้ได้ฟังเพื่อจะได้รู้สึกตัวเก่าว่าเวลานี้เฮาได้รับหน้าที่เป็นอะหยัง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ปกครองบ้านปกครองตำบล ปกครองวัด ปกครองนักเรียนพยายามใจกำปากให้มีสาระมีประโยชน์ เพราะว่าคนเฮานี้ มันเหมือนเหมือนสิ่งสารสัตว์ด่ามันเท่าใดมันก็บ่เข้าใจ มันก็บ่ฮู้คนเฮานี้มันฮู้เรื่องถ้าบ่ฮู้เรื่องก็ไปแถมอย่าง อย่างขอโทษเนอะจะยกตัวอย่างให้ฟังคนไทยมันโคตรให้ฝรั่งแล้วคนไทยด่าฝรั่ง มันโคตรไอ้อย่างมุด่าฝรั่งขอโทษนี่กำนี้หยาบไปหน่อยถ้าบ่บ่ฮืดโตดยังใส่โตดอยู่ก็ตามใจเถอะขอกันแล้วก็ยังว่าให้กันอยู่ก็ตามใจเถอะมันด่าฝรั่งว่า ไอ้ช้างเย็ดแม่มึง เตี้ยฝรั่งมันก็บูไปถามเมียมันเมียมันเป็นคนไทยไปถามว่าเขาพูดอะไร เมียก็บอกมันก็มากึดไป <laughs> แทนที่มันจะโคตรมันก็เลยตอบว่าเออเป็นไปไม่ได้ว่าอัน <laughs> เออ เตี้ยมันบ่หูเรื่องมันก็เลยบ่โคตรบ่เกลียดคนหอนี่มันหูเรื่องหูราวกัน มันจำเป็นต้องโคตรต้องเกลียดเพราะฉะนั้นฝากฝังไว้กับพี่น้องทั้งหลายแต่ว่าไอ้อย่างลงไปจะอู้อย่างลงไปพยายามพิจารณาเหียก่อนจะก็กระทบกระเทือนคนก่อ กระทบกระเทือนสถาบันก่อ บางคนทำงานจัดดีจำเป็นจะต้องลาออกจากหัวหน้า ลาออกจากคนจ้างเพราะคนจ้างปากบ่ม่วนบ่มีปิยวาจา แบ่งบ้านไว้ให้คนเจ้าทำสัญญากันจะเจ้าสามเดือนได้เดือนป่ายเหตุแท้ คนเจ้าบ่อยู่แล้วทั้งทั้งที่ออกเงินล่วงหน้าไปหนึ่งเดือนได้ห้าวันหกวันจำเป็นต้องหนีเพราะเจ้าของบ้านบ่มีปิยวาจา บ่มีกำอู้ที่ม่วนที่เป็นที่น่าดีฮักกำปากนี้บางครั้งก็ทำให้คนเอาเจ็บ ตายไปก็มี กำปากนี้ ในพระพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่าเฮ้อมีปิยวาจาอันใดที่เป็นเรื่องลับลับลี้ลี้เปิ้นเก็บไว้เฉพาะ ก็เป็นเรื่องลับลี้ลี้จะไปล่วงรู้ของเขา ถ้าหูนัก คนที่ถูกหูนั้นมันจะอายอับอายขายหน้าเอาละพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย หกโมงเก่งป่ายแล้วเนอะไผ่ยังบ่ลุก ลุกเนี่ยเนอะมีหมอคนหนึ่งยังลุกขวายนะหมอเพิ่งนะ <laughs> อ่าลุกเนอะ ลุกเยียเวียกเยียการจะไปว่าเป็นวันเสาร์จังมันเตอะมันจะย่ามขอประกาศให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจุดปฏิบัติการวิทยุ เก้าศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้จะขอหยุดออกรายการตั้งแต่เที่ยงวันไปแผ่วบ่ายสี่โมงเพราะว่าทางสถานีวิทยุจะได้ ปรับปรุง ทำการปฏิบัติบำรุงเครื่องส่ง จึงขอ อภัยมาที่นี่ตย วันที่สาวสี่เวลาบ่ายสองบ่ายเที่ยงวันถึงบ่ายสี่โมง ทางจุดปฏิบัติการเก้าศูนย์จุดเจ็ดห้า จะขอหยุดเป็นเวลาสี่ชั่วโมงพี่น้องทั้งหลายโปรดได้ทราบตามนี้ตย แล้วพร้อมกันนี้ขอประกาศขอบคุณญาติธรรมที่ได้นำเอาสล้อเอากองมาบริจาคให้โรงเรียน บ้านกาดฮาวอำเภอแม่ริม ผู้พันตรี จามิกร วงศรีเอาใส่ล้อมาฮื้อส่องเรา คุณอุดม คำฟั่น หนึ่งเรา คุณอุดมศิลป์เอากล่องมาฮื้อหนึ่งใบ แล้วก็คุณจันสม เอามาฮื้อหนึ่งใบ แล้วยังต้องการอยู่เป็นต้นว่าคุยกา กองน้อยกาชิงชิดจิงจิตจิงจิตก็ต้องการละนาดกา ไผ่มีแล้วบ่ได้ใจได้สอย ก็เก็บไว้มันก็หาสาระประโยชน์บ่ไว้บ่ได้ ที่เปิ้นบ่ว่ามีของไว้ใจแล้วบ่ใจบ่สอย มีของไว้บ่ใจบ่สอย กล่องเต้าม่อนดอยไผ่บ่อวดอ้าง คนทุกข์คนจนทำงานกินจ้างก็ยังดีกว่าคนอย่างนั้นอันนี้ถ้าไผ่มีไว้ในครอบครอง มันหาสาระหาประโยชน์บ่ได้ ใครบริจาคใครตานเอามาไว้ติดตุลุงนี่ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด แล้วสล้อเก้าเก้า ที่ บ้านงัวลายเปิ้นก็จะบริจาคซึงกับสล้อ ไผ่ไข่ตาล ซึงกับสล้อบ่ฮู้ว่าจะเอาที่ไหนฮือไปที่สล้อเก้าเก้าไปถามเปิ้นที่ตั้งประตูหายาเปิ้นถึงจะบอกวันนั้นเปิ้นก็เอามาบริจาคฮือตุลุงสองอัน สล้อเก้าเก้า ซึงอันสล้ออัน ยังเก็บไว้อยู่ขอขอบคุณ พี่น้องตั้งหลายวัดที่นี่ตยวันนี้เนอะท่านตั้งหลายผู้ที่หุมบอกไฟตั้งแต่เที่ยงวันไปแผ่วห้าโมงพุ่น จะมีการแห่ขบวนบอกไฟ ไปวัดพระนอนขอนม่วง แล้วก็ที่วัดวังสิงห์คำ กำลังเตรียมสถานที่วันนี้ วันพุธจะได้ส่งน้ำพระธาตุตามประเพณีที่ทำกันมาทุกปี ปีนี้เป็นพิเศษน้อย เพราะท่านพระครูเปิ้นจะได้ นำเอาจตุปัจจัยของท่านทั้งหลายที่บริจาคเข้าไป สร้างถาวรวัตถุ เป็นต้นว่าปูกระเบื้องในวิหารใน ลานต่างๆ ที่วัดพระธาตุจอมแจ้ง อำเภอกิ่งอำเภอแม่วาง ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธานาบุญทั้งหลาย ได้ไปร่วมทำบุญอนุโมทนาตวยเออไปยังบ่ลุกลุกเห็นเออลุกเน้อแต่คืนนี้ฝนตกถ้าจะรับม่วนไปหน่อยบ่ได้รบกวนกันนะ ปลุกระดม ให้เป็นคนเข้มแข็ง อย่าไปเป็นทาสของอารมณ์ เป็นทาสของความอยากของตัวเอง คนเฮานี้ เมื่อบ่ได้รับน้ำธรรมคำสอนนะ ส่วนมากนี่จะไปพอโทษของคนอื่นโทษของตัวนี่บ่ได้พอ ในวิถีของพระพุทธศาสนานี่ สอนให้คนพ่อตัวเก่านักๆมองตัวเก่านักๆอินดูตัวเก่านักๆไปฟังอินดูเปิ้นเตื้อ